ครับสวัสดีครับพี่น้องเพื่อนๆ FC ทุกท่านที่กำลังติดตาม หมุนมาพ้อ ปัดมาพ้อผู้ข้าพอดีแหละครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับที่ให้กำลังใจกับผู้ข้าถึงจะน้อยจะหลายแต่ว่ากะผู้ข้าก็ยินดี นะครับกับพี่กับน้องบ้านเฮา หรือว่าเพื่อนๆทุกท่านทั่วประเทศไทยบ่ว่าพี่น้อง ทางต่างประเทศ นะครับ แล้วก็หลายๆประเทศนะครับที่ติดตามรับฟังรายการของ ช่องลูกทุ่งเมืองชลเฮามาตลอด มื้อนี้แอดมินกับอดบ่ล้นทนบ่ไหว ที่ได้ ไปเจอคลิปคลิปหนึ่งนะครับ ที่คนลาว นะบ่หนีจากมุมจากลาวดอกผู้ข้าก็ได้ คนลาวนะครับ ได้รุม ท้าชกท้าตีท้าต่อย กับคนไทย กับนักท่องเที่ยวทางไทย นะครับ แล้วก็หลายคนพร้อมนะครับกล่าวหาว่าคนไทยนี่มองหน้า นะครับแล้วก็ท้าตีท้าต่อย อันนี้แสดงถึง กิริยาและมารยาท อันบ่เหมาะสมในการกระทำและการพูด นะครับมันเป็นการสิ่งที่เป็นการท้าทายเหยียดหยาม น้ำใจซึ่งมนุษย์โลกร่วมกัน เพราะฉะนั้นแอดมินได้เห็น คลิปนี้แล้วก็อดบ่ได้ก็ต้องออกมาเว้า นะครับ มาคุย เพื่อให้พี่น้องชาวลาว นะครับแล้วก็พี่น้องชาวไทยพร้อมกับพี่น้องทางสหรัฐ หรือ หลายๆประเทศ ที่มาพบพ้อ ช่องของผู้ข้าอยู่ในตอนนี้ ลองไปเบิ่งเหตุการณ์ นะครับว่าคนลาว ก่อนอื่นผู้ข้าก็ต้องขอออกตัวไปก่อนว่า คนลาวบางคนบางกลุ่ม บ่ได้เหมารวมทั้งประเทศ แสดงกิริยาท่าทางอันที่บ่เหมาะสมกับคนไทย หรือนักท่องเที่ยว นะครับพี่น้องลองไปเบิ่งคลิปนี้แล้วจังค่อยมา ฟังผู้ข้า วิจารณ์และเว้าออกไป ว่าในรูปแบบนี้ มันจะเป็นแบบใด เชิญพี่น้องติดตามเบิ่งคลิปนี้ แป๊บหนึ่ง
ชี้หน้ากับ อ้าวผู้ใดก็หลายไปมา
มึงไผก็อยากไปอยากมามึงสิมาจี้หน้าจังซี่ซั่นมันบ่ถือ
อย่ามาใส่พวกเยอะ
พวกบ่เยอะอันนี้ก็เป็นไอ้น้องกันอันนี้ก็เป็นพวกตระกูลเดียวกัน
หลักฐานซื่อ
นี่ตระกูลเดียวกันอันนี้ลูกหลานเดียวกัน
มาจี้หน้ากันมัน
ชี้อะไรชี้ตอนไหน
อ่ะมึงชี้อยู่เทิงไหนซั่นมึงแนมหน้าอีกมันบอก
คนไทยแฮง
แนมหน้าบาดเดียวแล้วก็แล้วมึงมามึงยังแนมไปก็ยังแนมอยู่
มาเก่ง
คนไทยนี่แนมหน้าแฮงบ่ได้เด้ คันคนลาวเฮายังบ่เว้าทั้งนี้
บ่เก่งดอก มึงต้องขอโทษก่อนนี่นะ
เพื่อซี้หน้ากันบ่ถูกต้อง มันแม่นบ่
ขอโทษก่อนไหม
อ้าว มึงแนมหน้ากูก่อนเนาะ
อย่ามาเก่ง อย่ามาจะทำนักเลงหลายคนเนาะ
ถ้าฮู้ผิดแล้วขอโทษแล้วจบ
เฮ็ดผิดขอโทษกันแล้ว คนอื่นเนี่ยบ่มีปัญหา มีแต่มึงมีปัญหาผู้เดียว
โอ้ ไม่มีได้ไง ก็ขี่มาอย่างนั้น
นี่ ก็มึงมานำหลังอีก มึงยังบ่มีปัญหา คนอื่นมีปัญหาใช่ บ่มีปัญหาจักคนอะ มึงไปก็แนมหน้ากูนี่ ย่างไปแนมหน้ากู ขับรถมาแนมหน้ากู ไม่ มึงแนมมา
ถ้าพี่จะแข่งอะไรนี่ พี่ไปไม่รอดหรอก
เออ กูไม่รอดก็ไม่รอดอะ ตำรวจมันก็มีทำไม
เออ มี ตำรวจมี ตำรวจก็บ่ย้านดอก
อันนี้ก็เอิ้นมาเลยไหมซั่น
เอิ้นมา เอิ้นมา
เอิ้นมาแม่ มึงเอิ้นมาแม่ เอิ้นตำรวจมาแม่
อย่ามานักเลงใส่ผมนะ
บ่นักเลง
คนลาวไม่นักเลงหรอก
บ่มีนักเลงคนลาวน่ะ
อันไทยนี่แหละ นักเลงน่ะ
ไปซี้หน้ากันนี่บ่ได้เด้ คนไทยเขาแฮง
เออ คนไทย
มันทั้งซี้หน้า มันทั้งแนมหน้า เอ้าเนี่ย ขับรถเข้าไปก็แนมหน้า เวลามันสิออกหอมาก็แนมหน้าอีก
เออ
อันน่ะ
เขาไปไทยไปแนมหน้าเขาไม่เอา พี่มีเรื่องบ่ แนมหน้าผมทำไม ไม่ได้เด้ เขาอะ
ไอ้ซัว
อย่าหาเรื่อง
อย่าหลายคน อย่ามาเก่งหรอก ปะโถ พวกเยอะแล้วเก่งเนาะ
โอ้ย บ่เยอะก็เก่ง หรือสิเดี่ยวก็ได้
เก่ง เว้าความซื่อ
มึงเฮ็ดผิดมึงต้องขอโทษก่อน ฮู้จักขอโทษ เฮ็ดผิด
บ่ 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 บ่
เคลียร์ดูแอ จะได้ เดี่ยวไหม
ไปด่า
เดี่ยวกับน้องเขาไหม
ไปด่าไอ้สัตว์
ข้อยแชร์น้องข้อยเดี่ยวเลยไป
ไอ้สัตว์
ไม่ต้องมาเดี่ยวหรอก มึงหลายคน
โอ้ บ่ให้เดี่ยว คนเดียวเลย เอ๊ะ เดี่ยวบ่ คนเดียวมึง
โอ้ย เดี่ยวบ่ ไม่ต้องมาหาเรื่องหรอก
เดี่ยวบ่ เดี่ยวได้บ่
ไม่ต้องมาหาเรื่อง
บ่มีลุ่ม เดี่ยวเลย เดี่ยวเลย
ไร้สาระยี่ไหน
เออ เดี่ยวก็เดี่ยว เถอะ
เออ สิเดี่ยวบ่ เดี่ยว เดี่ยวกับน้องเขาบ่ บ่ให้ลุ่มเลย ออกหมดทุกคนนี่ เดี่ยวกับน้องข้อยผู้เดียวเลย จบปัญหาน่ะ
หลายคนเก่งนะ
บ่ให้ลุ่ม บ่ลุ่มเด้อ เดี่ยวกับน้องเขาเลย น้องชายเขานี่เดี่ยวกับเจ้าเลย ผู้เดียวมาเลย
พี่มาประเทศลาวนี่ พี่ทำอย่างนี้ไม่ได้พี่ คนไทยนี่ถ้าแนมหน้านี่ แนมหน้าทำไมเนี่ยเลย
เออ
โอ้ ผมอยู่ประเทศไทยนี่เลย พี่ ลูกพี่อยู่ประเทศไทยนี่แนมหน้านี่ไม่ได้ คนไทยนะ ซี้หน้าไอ้สัตว์ไอ้ควายนี่ โอ้ย คือแบบโง่จ้า
พี่ไม่ต้องมานักเลงใส่ผมหรอกเนาะ พี่เยอะกว่า เข้าใจ พี่คนเยอะกว่า พี่เก่ง
ไม่นักเลง แต่ว่าพี่ทำอย่างนี้ไม่ได้
มันบ่ถูก
ซี้หน้าแล้วพี่ผม
ซี้หน้าตรงไหน เออ แล้วมองหน้าไม่ได้อะ
อ้าว มันมองได้บ่ซั่นน่ะ มึงมองมาเดี๋ยวมันพอมึงขับรถไปมึงก็มอง ขับออกมามึงก็มองไป มึงจี้กูอีก ด่ากูอีก
พี่ขอโทษจ้า ลูกพี่ผมก็โอเคนะ มีซี้หน้านี่คนลาวไม่ได้
ไม่เสียฟอร์มหรอกพี่
ไม่ต้อง ขอโทษก่อนเนี่ย
อ้าว ขอโทษ
ขอโทษเรื่องอะไร
ขอโทษเรื่องหยัง ขอโทษมึง
ลูกพี่ไม่ผิดนี่
พวกเยอะ พวกเยอะ
บ่เยอะ แอ มึงเคลียร์แม่ บ่ให้ลุ่มนะ เดี่ยวเลย เดี่ยวเลย
แต่บ่แม่นคน
ຊິຂໍໂທດ ບໍ່ຂໍໂທດ ບໍ່ຂໍໂທດ ແລ້ວດ່ຽວນຳນ້ອງຊາຍຂ້ອຍນີ້ ຈົບ.
พวกเยอะเก่ง เอ้า
ບໍ່ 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 ບໍ່ເກັ່ງ ບໍ່ເກັ່ງ. ມຶງຫັ້ນເກັ່ງແຕ່ເລີ່ມຕົ້ນພຸ້ນມຶງນະ. ຄວາຍອີກ ມັນດ່າຄວາຍເດ້ນະ.
โอ้ย ควายไอ้สัตว์ อยู่ไทยนี่เขาต่อย ไทยนี่เขาบ่มักที่จะ
ครับ นี่แหละครับ ที่พี่น้องเพื่อนๆ FC ทุกท่านได้เห็นในคลิปนี้ผ่านไป ท่านมีความคิดเห็นแบบไหนนะครับ ในลักษณะของคนลาวนี่รุมคนไทยคนเดียว รุมด่ารุมท้อ ท้าตีท้าต่อย เหยียดหยามน้ำใจ การประพฤติการกระทำบ่งบอกถึงมารยาทนะครับ ถ้อยสถุนเขาเอิ้น ต่ำช้าเลวทราม กับคนลาวคนกลุ่มนี้ แอดมินบ่ได้เหมารวมทุกคนในประเทศลาว เอาเฉพาะคนกลุ่มนี้ มีหมู่มีพวกหลายๆ คน ไปกล่าวหาว่าคนไทยนี่มองหน้า ท้าตีท้าต่อย แต่ว่าโชคดีนะครับ คนไทยที่เป็นคนที่ไปเที่ยวในประเทศลาว ก็มีคนที่มีความรู้สึกใจเย็น มีสติ การพูดการจานะครับ บ่ใส่อารมณ์ การพูดการจา มีการหัวเราะตบท้ายอีกด้วย ลักษณะแบบนี้บ่งบอกถึงบุคคลที่มีมารยาทและการศึกษาที่ดี นั่นคือคนไทย ส่วนคนลาวนั้น ท้าตีท้าต่อย ชี้หน้าชี้ตา ขึ้นเสียงโวยวาย กระทำในรูปแบบเจ้าของนะครับ ที่ต้องการอยากจะเว้าจะพูด และบ่น้อยคนหลายคนอีกพร้อม ท้าเดี่ยวกับท้า คำว่าท้าเดี่ยวที่นี่ ถ้าเกิดคนไทยเนี่ย ถ้าบุคคลอย่างใดคนใดคนหนึ่งเนี่ย ไปเดี่ยวไปต่อนำ ถ้าเกิดคนลาวแพ้ในเวลานั้น คนลาวทั้งหมดที่มารุมอยู่นำกัน ก็ต้องซอยคือเก่า เพราะฉะนั้นการพูดการประพฤติการกระทำแบบนี้ มันบ่งบอกถึงถ้อยสถุน ไร้มารยาท ไร้การศึกษา ต่ำช้าเลวทราม ในการประพฤติปฏิบัติตนของลาวคนนี้ กลุ่มนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคุณเป็นเจ้าของประเทศ คุณอยู่ในประเทศ ในเมื่อว่ามองเห็นคนต่างชาติเข้าไปเที่ยว เข้าไปบ้านตัวเอง ก่อนอื่นจะต้องแสดงถึงกิริยามารยาทอันเป็นมิตร ผิดนิดเบาหน่อย มันเป็นของปกติ ถ้าคนไทยผิดได้นี่ ยก สมมติว่าถ้าคนไทยผิด แต่นี่เป็นการมองหน้าดูหน้ากัน มันก็เป็นของปกติ ผิดนิดเบาหน่อยต้องให้อภัย ยิ้มแย้มแจ่มใส ให้โอกาสกับแขกผู้มาเยือน คันมันเป็นแบบนี้ประเทศลาวสิมีผู้ใดไปเที่ยวบ่ เวลาคนจีนเขามาหมูบอยู่คือหมานี่ ติงก็บ่ได้ คนจีนน่ะ เวลาจีนเขาเข้ามาเนี่ย เขาจับเอาคนไทยไปเฮ็ดอันนั้นทำอันนี้ ขออภัยครับ เขาจับเอาเด็กน้อยลาวไปเฮ็ดอันนั้นทำอันนี้ คือบ่ไปต่อต้าน คือบ่ไปว่าเขา เวลาคนจีนมากร่างอยู่ในกลางกรุงเวียงจันทน์หรือว่าตามบ้านนอก ก็บ่เห็นคนลาวไปต่อต้านบ่ว่าเขาเด้ล่ะ เขาฉีกเงินเขาเผาเงินถิ่มก็บ่เห็นไปว่าเขาได้ หมูบอยู่คือหมาตัวย้านงูนี่ <laughs> บัดเห็นคนไทยกร่างใส่ ข่มขู่แนวนั้นข่มขู่แนวนี้ การพูดการจานี่ ผู้ข้าเบิ่งแล้วมันบ่เหมาะสมในการกระทำของผู้ใหญ่ ของบุคคลที่มีนะครับ วุฒิภาวะอันดี อันนี้แสดงถึงคนที่บ่มีวุฒิภาวะที่เพียงพอ แสดงถึงไร้มารยาท มารยาทต่ำช้าเลวทรามที่สุด การพูดการกระทำบ่งบอกถึงกมลและสันดานอันชั่วเลวของคนลาวกลุ่มนี้ นี่แอดมินสิเว้าจังซี่เลย เพราะฉะนั้น เห็นคนต่างชาติ ต่างบ้านต่างเมืองไปเที่ยวไปหา เฮาก็ต้องต้อนรับขับสู่เขา ถึงบ่ต้อนรับดังอื่นก็ต้องยิ้ม พูดเพราะ ให้ความเป็นมิตรกับเขา เขาก็สิได้มาบอกมาเว้า โอ้ ดีหลายเนาะ ไปเที่ยวประเทศลาว มีแต่คนดีๆ มีแต่คนบ่มีพิษภัย บ่มีพิษมีภัยนะครับ ปลอดภัยดี ให้เขาได้เว้า ปานนั้นจัดเป็นปีการท่องเที่ยว ตราบใดที่ประชาชนพลเมืองชั้นต่ำๆ ซุมเนี่ย ยังประพฤติปฏิบัติตัวแบบนี้ รับรองอีก 10 ปีก็บ่มีผู้ไปเที่ยวไปเล่น มีผู้เดียว กลุ่มเดียว คือจีนที่มาเหยียบหัว จีนเขาเข้ามาปั๊บ บ่เห็นคนลาวผู้ใดเลยไปกร่างที่จีน บ่เห็นไปเว้าให้จีนอีหยังจักอย่าง เห็นคนจีนขี้แตกเยี่ยวเหี่ย บัดเห็นคนไทยกร่างใส่ เบ่งใส่ อวดดีอวดเก่ง จองหองสำหาว ก้าวร้าวดูถูก โชคดีที่คนไทยคนนั้นนะครับ เป็นคนที่มีมารยาทที่ดี เป็นคนที่มีความรู้และการศึกษาที่ดี รู้จักในเหตุการณ์ การพูดการจาบ่ใช้ความรุนแรง และการพูดการจาแต่ละคำ คนไทยเขาก็บอกว่าจะต่อยทำไม ก็พวกคุณมีเยอะ เดี่ยวก็ได้ เดี่ยวก็ไม่ได้ ผมไม่ ไร้สาระ อย่าพูดเลย พูดแล้วเว้าแล้ว แล้วก็หัวเราะเยาะลงท้าย นี่เป็นการนะครับ พูดในรูปแบบลักษณะหน้าสิ่วหน้าขวัญ ยับยั้งอารมณ์ตัวเองได้ดีมาก และก็ฮู้จักเหตุการณ์พร้อม ระยะเวลานั้น ควรจะประพฤติตัวแบบใด ควรจะทำแบบใด นี่เขาเรียกว่าคนที่มีความรู้ มีมารยาทที่ดีนะครับ ต่อสังคม ต่อเหตุการณ์ ถ้ารู้ รบ 10 เทื่อก็ชนะ 10 เทื่อนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คนไทยเขาบ่รบด้วย แต่ว่าถ้าคนลาวมีคนเดียวนี่ ร้อยทั้งร้อย บ่กล้าปากกล้าขาแข็งปานนั้น บ่กล้าก้าวร้าวปานนั้น บ่กล้าแสดงออกปานนั้น เวลาเข้ามาเมืองไทย หางตกเซะๆ คือหมาตัวย่านงูนี่ บ่เห็นบักใดมันก้าวร้าว มันแสดงความจริงออกมาจักคน เวลาคนไทยเขาไปเที่ยว <coughs> แสดงแบบนั้น แสดงแบบนี้ กระทำตัวแบบนี้บ่ได้ <coughs> เรื่องนี้ต้องฝากถึงรัฐมนตรีการท่องเที่ยวของประเทศลาว ต้องอบรมบ่มนิสัยซุมไทยสถุนซุมนี้ ต่ำที่สุด และก็คนลาวทุกคน ผู้ที่เพิ่นดีน่ะ การเห็นแขกมาเยือนบ้านตัวเอง ต้องยิ้มรับ ต้องพูดจาอ่อนหวาน อ่อนน้อมถ่อมตน มีความประพฤติอันเป็นชอบ มีการกระทำเป็นสิ่งที่ดีๆ ต่อแขกผู้มาเยือน เขาก็สิได้เว้า เขาก็สิได้บอกบุคคลคนอื่น เพื่อนพี่น้องเขาได้รับรู้รับทราบว่าไปประเทศลาวจะเป็นดีหลาย นี่แหละครับการแสดงออก แต่ว่าแอดมินก็มองเห็นแล้ว ผู้ชายกลุ่มที่ดังกล่าวนี่ครับ ที่มาด่ามาท้อคนไทย ท้าตีท้าเดียวกับคนไทยนี่ เป็นคนลาวกลุ่มกรรมกร กลุ่มรับจ้างรายวัน กลุ่มนี้ เพราะว่าเห็นรถ 10 ล้อหลายคัน บ่ได้ดูถูกเด้นี่ ดูแม่นนะครับ เพราะฉะนั้นจำไว้ ก่อนที่ว่าผู้อื่นนี่ เวลาเขามาบ้านเจ้าของนี่ ต้องแสดงกิริยามารยาทที่ดี ยกตัวอย่างสมมุติว่าถ้าคนไทยมันผิด เขามองหน้าแล้วมันผิด มันบ่แม่นความผิดอันร้ายแรง แค่มองหน้ากันมันก็เป็นการมองหน้าของธรรมดา อย่ามีปมด้อยคักปานนั้น อย่ามีปมด้อยคักปานนั้น เขามองหน้าเขาก็เหลียวเบิ่งธรรมดา เป็นการมองหน้าธรรมดา ความผิดอันร้ายแรงยังบ่มีเลย ยังไปกล้าท้าตีท้าต่อยกับคนไทยคนเดียว คลิปนี้ก็ผู้ข้าขอฝากไว้กับพี่น้องคนลาว บุคคลใดที่ท่านมีความรู้ความคิดที่ดี ก็อบรมบ่มนิสัยสั่งสอนคนลาวกลุ่มนี้ด้วย แล้วก็ฝากไปถึงรัฐมนตรีการท่องเที่ยวอีกด้วย ต้องจัดการบุคคลกลุ่มนี้ให้ได้ เฮ็ดแบบนี้ทำให้ต่างประเทศเขาเบื่อหน่าย เขาบ่มัก เขาบ่พอใจนะครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ สำหรับพี่น้องเพื่อนๆ FC คนไทย คนลาว และคนสหรัฐอเมริกา และต่างประเทศหลายๆ ประเทศ บ่ว่าจะเป็นแคนาดาหรืออันไหนก็แล้วแต่ ที่ติดตามรับฟังรายการของผู้ข้า พี่น้องคอมเมนต์มาบอกผู้ข้า มีความรู้สึกคิดเห็นแบบใด กับลาวกลุ่มห้าหกคนนี่ที่ไปรุมตีรุมต่อยคนไทยนะครับ พี่น้องมีความคิดเห็นแบบใดคอมเมนต์มาบอกผู้ข้า ผู้ข้าจะอ่านหมดทุกคอมเมนต์ บางครั้งอาจจะได้ตอบคอมเมนต์พี่น้อง บางครั้งก็สิขอตอบเป็นคำพูดคำจาก็ได้นะครับ ขอพี่น้องเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ บ่ว่าไทยว่าลาว บ่ว่าสหรัฐ บ่ว่าแคนาดา หรือประเทศใดก็แล้วแต่ จงมีความสุขความเจริญ ผู้ข้าขอกราบลาไปเพียงแค่นี้ คลิปนี้มีเท่านี้ สวัสดีครับ